สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำห่อหมกปลากระพงนะคะ สูตรนี้ทำออกมารสชาติเข้มข้นจัดจ้าน สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือเครื่องแกงเผ็ด แม่ซีซื้อมาจากตลาดสด ซึ่งค่อนข้างจะขาดความหอมนะคะ ฉะนั้นจะขอเพิ่มเติมด้วยพริกไทยดำชนิดเม็ด กระชายดับคาวปลา ผิวมะกรูด ขมิ้นชัน2แง่ง กะปิอย่างดี แล้วก็สุดท้ายพริกขี้หนูสวน ตัวนี้ถ้าใครทานเผ็ดไม่เก่งสามารถตัดออกได้ค่ะเวลาโขลกเครื่องแกงให้ทยอยโขลกทีละตัว2ตัว โดยเริ่มจากตัวที่ละเอียดยากๆก่อนนะคะ แม่ซีจะเริ่มจากพริกไทยดำค่ะ แล้วก็ผิวมะกรูด โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวพอตรงนี้ละเอียดก็ทยอยใส่ทีละตัว2ตัว สุดท้ายเลยที่จะใส่ก็คือเครื่องแกงกับกะปินะคะ แม่ซีขอตัวโขลกให้เสร็จเลยค่ะ แม่ซีก็โขลกเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอื่นๆกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อปลากระพงค่ะ แม่ซีจะต้องนำไปแล่แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าใครไม่ชอบปลากระพงสามารถเปลี่ยนเป็นปลาชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ เช่น ปลาช่อน ปลาน้ำดอกไม้หรือว่าปลาสาก หรือปลาชนิดอื่นๆตามชอบค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือเนื้อปลากรายขูด ตัวนี้จะทำให้ห่อหมกของเราไม่นิ่มเละจนเกินไปนะคะตามมาด้วยหัวกะทิคั้นสด คั้นแบบข้นๆเลยค่ะ จะทำให้ห่อหมกอร่อยมากยิ่งขึ้น เครื่องแกงทั้งหมดที่เราโขลกได้ น้ำปลา ไข่ไก่1ฟองใช้เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว ส่วน2ตัวนี้ใช้สำหรับตกแต่งหน้าห่อหมกนะคะ ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นแว่นนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ในส่วนของผักเพื่อนๆสามารถเลือกผักตามชอบได้เลย ส่วนแม่ซีวันนี้จะมี3อย่างค่ะ ก็คือกะหล่ำปลีซอย ซอยไม่ต้องเส้นเล็กมากนะคะ แล้วก็นำไปลวกให้สุกค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำ ใบโหระพาเด็ดเป็นใบๆล้างให้สะอาด ใบยอล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องสะเด็ดน้ำให้แห้งดีค่ะ ไม่งั้นเวลานำไปนึ่งเนี่ยจะทำให้ห่อหมกของเราเนี่ยแฉะนะคะ เราจะใช้เนื้อปลากระพง 500 กรัมค่ะ ตัวนี้ก็คือควักไส้แล้วก็ขอดเกล็ดล้างให้สะอาด วิธีการแล่ หั่นไปที่หางก่อนค่ะ แล้วก็จัดการแล่เลย จัดการหั่นเป็นชิ้นเลยค่ะ เล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ แม่ซีก็จะหั่นประมาณนี้ มาเริ่มผสมโดยการใส่เนื้อปลากรายขูดลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยไข่ไก่1ฟอง น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เครื่องแกงทั้งหมดค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี เดี๋ยวเราจะทยอยใส่หัวกะทิลงไปทีละนิดจนหมดนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะเหนียวขึ้น สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ ใช้ไม้พายคนให้เข้ากันนะคะ ใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ให้สังเกตค่ะ เราจะกวนจนกว่าส่วนผสมจะเหนียวข้นแบบนี้เลย ซึ่งค่อนข้างใช้เวลาสักประมาณ 20-30 นาทีเลยค่ะ แต่แม่ซีมีทริคให้ เพื่อช่วย ลดระยะเวลานะคะ ให้หาชามใส่น้ำแข็งแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้กวนได้เหนียวเร็วขึ้นนะคะ พอกวนข้นได้ที่สุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือเนื้อปลากระพงค่ะ 500 กรัมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวแม่ซีจะแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหาร จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ทุกอย่างมันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ระหว่างรอเราก็มาทำกะทิราดหน้ากันค่ะ ตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ใส่หัวกะทิลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็เปิดแก๊ส ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนแล้วก็กวนต่อไปจนกระทั่งกะทิข้นขึ้นค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเดือดนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ซีให้ดูความข้นนะ มันจะไม่ได้ข้นมากค่ะ ความข้นจะประมาณนี้ แต่เวลาวางให้เย็นสนิทจะข้นขึ้นค่ะ โอเค ยกลงนะคะ แล้วก็พักให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ มาทำกระทงกันต่อค่ะ หาภาชนะที่มีขนาดที่เราต้องการนะคะ ของแม่ซีเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 12 เซนค่ะ ทาบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดให้รอบค่ะ ก็จะได้ใบตองลักษณะกลมๆแบบนี้มานะคะ เช็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยใช้ 2 ใบนะคะ เอาด้านนวลเนี่ยประกบกัน แล้วก็ให้ลายขัดกันด้วย เพื่อไม่ให้ใบตองเนี่ยมันแตกหักง่ายค่ะ จากนั้นเราจะทำการเย็บเลยค่ะ ให้สูงเนี่ยประมาณ 3 เซน จับจีบนะคะ กว้างสักประมาณ 1 เซนค่ะ จากนั้นใช้แม็กเย็บเลย ใครจะใช้ไม้กลัดก็ได้นะ แต่ว่ากระทงเราเล็กอะค่ะ ถ้าเกิดใช้ไม้กลัดจะทำให้แตกหักง่าย อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เช่นกันนะคะ ให้สูงเท่ากัน อีกฝั่งหนึ่ง และฝั่งตรงกันข้าม เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็พักห่อหมกไว้ในตู้เย็นครบเวลาแล้วนะคะ ฟูมากๆเลยค่ะ เวลาตักห่อหมกใส่ก็ให้ล้นค่ะ พูนขึ้นมานิดนึง กะปริมาณชิ้นปลาเอาเองนะคะ ให้เท่าๆกันเนาะ ประมาณนี้ให้พูนขึ้นมา เวลานำไปนึ่งเนี่ย มันก็จะได้ไม่ยุบเยอะค่ะ ออกมาสวยพอดีนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ อ๋อแม่ซีลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนหยอดให้ชิมรสก่อนค่ะ โดยการตักใส่ถ้วยตะไลหรือว่าภาชนะทนความร้อนเพื่อเข้าไมโครเวฟให้สุกแล้วชิมค่ะ ถ้าเกิดชิมแล้วรู้สึกว่ารสชาติอ่อนเค็มไปก็สามารถเติมน้ำปลาได้ อยากให้หวานเพิ่มก็เติมน้ำตาลค่ะ ชิมให้ได้รสชาติตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำห่อหมกไปนึ่งกันเลยค่ะ โดยใช้ไฟกลางค่อนแรงน้ำเดือดจัด นึ่งเป็นเวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ มาดูกันนะคะ ว้าว ห่อหมกของเราก็สุกดีแล้วค่ะ นึ่งไปทั้งหมด 10 นาทีนะคะ ดูเนื้อปลาขาวๆเลยค่ะ แสดงว่าสุกดีแล้วนะ เวลาสุกใหม่ๆอะค่ะ มันจะฟูขึ้นมาฟูฟ่องเลยนะคะ แต่วางไว้สักพักหนึ่งก็ยุบ หน้าตาก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งหน้าด้วยกะทิแล้วก็ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้ากันค่ะ กะทินะคะ หลังจากเย็นตัวลงเห็นไหมคะ ข้นขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตักราดลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ ห่อหมกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้แม่ซีสามารถทำได้ทั้งหมด 25 กระทงนะคะ และแล้วก็ได้เวลาชิมค่ะ เราไปชิมกันเลยนะคะ ตักดูเนื้อเลยค่ะ นี่นะคะ ฉ่ำๆมากเลย แล้วก็อันนี้คือเนื้อปลาค่ะ สุกดีเลยเห็นไหมคะ อร่อยมาก ตัวเนื้อห่อหมกนะคะ จะมีความนุ่มนิ่มนิดนึง เนื้อปลามีความหวานในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ส่วนเครื่องแกง ส่วนผสมทุกอย่างที่เราใส่ลงไปเนี่ย รสชาติค่อนข้างเข้มข้นเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เมนูนี้แม่ซีการันตีเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ